ขนาดสมเด็จที่เขาบันทึก ไว้แบบนี้ เซียนพระอะไรแบบนี้หนังสือมันเก๊
เออมันมันมันก็มีเรื่องราว
คุณตลกไหม
นั่งข้องหนังสือที่มี
อะไรที่มีเอกสารยืนยันบอกแบบนี้เก๊ถ้าจะแท้ต้องแบบที่ พวกฉันพูด ซึ่งหนังสือเนี่ยมีมาก่อนคนพวกนี้จะมาเล่นพระอีก
อืม
เราอยู่ในยุคการเล่นพระที่ ต้องเชื่อ คนขายซึ่งคนขายมีผลประโยชน์แล้วคนขายไม่มีทางที่จะมีความรู้ นะ ลึกซึ้งเพราะส่วนมากคนขายไม่ได้เข้าวัด
ใช่
เห็นไหมนี่
อันนี้เรื่องที่เราชอบ
เนื้อเดียวกับผมชอบเนื้อนี้
อืม
พี่โอรู้เลยว่าพี่โอชอบแบบไหน
อ่าเพราะว่าจะบอกอย่างหนึ่งแชร์พี่ชอบพระที่เป็นเนื้อผง เพราะของเก๊มันจะเป็นปูนเขาไปเขียนตำราว่าทำจากปูนเพชรไง
ปูนเพชร
กับของเก๊เวลาปูนพลาสเตอร์มาทำไง ให้มีปูนไว้ก่อน เท่าที่ดูมาเนี่ย โหนี่โอนี่เนื้อนี่ไงเนื้อเน่าเห็นไหม
อืม
เนี่ยที่ตำราตำราเหมือนแชร์บอกอะเนื้อใช่แต่พิมพ์ไม่ตรงอะ
จริงอันนี้เรื่องจริงผมพา
แล้วผมถามว่าพระมีร้อยหกสิบกว่าพิมพ์ เนี่ย
ยิงสมเด็จอีกอย่าง
เนี่ยพิมพ์เนี้ยพิมพ์อย่างเงี้ยโน้ตเคยขายไปนะ
มันมีนั่งกว่านี้
พิมพ์นี้เลย
เฮ้ย
นะพี่โอ๊ตพวกพระเนื้อดินอะพวกพระพวกแล้วพวกพระกั่ว
แรงผมก็ยังมีอยู่เลยพิมพ์เนี้ย
นี่ฐานสำเภามีหน้ามีตานี่โอ
อืมเออมีหน้ามีตาด้วย
เห็นไหมฮะ ดังนั้นพระสมเด็จไม่ได้มีน้อย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นี่เลยนะ ผมคิดว่าพระ ถ้าใครได้มีโอกาสเห็นพระสมเด็จสายวัง เขามีเอกลักษณ์นะ นะมีเอกลักษณ์ ซึ่งถ้ารู้เลยว่าเป็นพระสมเด็จสายวัง เพราะการแกะแม่พิมพ์เนี่ย นะมีลวดลาย อ่านะการแกะแม่พิมพ์นี่มีลวดลาย อันนี้เราจะเห็นเจอเห็นไหมโอ
ครับ
เนี่ยพิมพ์เนี้ย นี่
เอามีเราก็มีนะพิมพ์เนี้ย
อ่า
คือพี่โอ๊ตคือสมัยที่หนังสือออกนี่คือพระยังไม่มีราคาใช่ไหม
คือตอนหนังสือเล่มเนี้ยเขาได้อะไปรวบรวมภาพ พระที่อยู่ในวัดระฆัง มาถ่ายทำไว้ไง อ่าประเด็นคือพระในหนังสือเนี้ยแชร์แท้แน่ อ่าแต่ไม่ได้หมายความว่าพระอยู่ในหนังสือเนี้ยเป็นพระสมเด็จโตไง
ถูกพระไม่ใช่พระสมเด็จ
อ่า ก็คือให้รู้ว่าพระได้อยู่ในวัดระฆังทั้งหมด
แค่แบบของเก่า
อืม
อ่านะตอนปีหนึ่งหกเนี่ยเป็นพระที่เจอในวัดระฆังทั้งหมด นะก็เหมือนกับตอนเนี้ยถ้าเราไปวัดดอยหอมเราจะเจอทั้งพระพ่อแช่มพ่อเงิน ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระพ่อเงินทั้งหมด อ่าดังนั้นพระสมเด็จที่เล่นตามหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเป็นสมเด็จสายวังเนี่ยเข้าใจง่าย แบบเนี้ย นะเห็นป่ะ แบบเนี้ยแล้วพระแบบเนี้ยนะ คุณดูนะ ก็จะมีแบบเนื้อเขาก็จะโซนเดียวกัน สไตล์เดียวกัน เนี่ยแบบเนี้ยดูนี่ฮะ ซึ่งบางพิมพ์เนี่ยเราไม่เคยเห็นในในสนามเลย อ่าแชร์เล่นพระมาแชร์เห็นไหมล่ะ
นี่เลย
ไม่มีพระสมเด็จแบบนี้นะเขาก็จะอยู่กับ คนที่ ได้มาแล้วเก็บไว้ คือแท้ก็แท้ทั้งบ้าน แต่ถ้าคนที่เดินไปตามสนามพระซื้อแค่ชอบเก๊ก็จะเก๊ทั้งบ้านเหมือนกัน
เข้าใจพี่
นะดังนั้นพระสมเด็จสายวังอ่ะ ตอนนี้ได้รับความสนใจมากและคนที่มีอยู่เดิมที่บ้านก็ไม่ขายด้วย ใช่ไหมครับ คนมีก็ไม่ขายคนอยากได้ก็ไม่รู้จะหาจากไหน แต่ที่แน่ๆนี่คือพระเครื่อง นะ ของวัดระฆัง
พี่นิยามคำว่าสมเด็จไส้หวังนี่ใครเป็นคนตั้ง
ก็ในวังเป็นคนสร้างรอห้าไง
ก็เลยเรียกสมเด็จไส้ไส้
เอางี้ดีกว่าเราคุยกันเรื่องนี้ดีเลยแชร์แชร์คิดว่า พระสมเด็จอะ สมเด็จโตมรณภาพจะไม่มีใครสร้างเลยใช่ไหมวัดระฆัง
มีอยู่แล้วก็สร้างเรื่อยๆใช่
ก็มีตลอด อ่ะแต่เราอะเล่นพระสมเด็จโตแล้วก็มาเล่นร้อยปี
อ่าเข้าใจพี่
ก็กลายเป็นสมเด็จยุครอห้า
ก็คือยุคที่หลังจากสมเด็จโตมรแล้วนะปีสองสองสองสี่หนึ่งห้าขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาเรื่อย
อ่ะ สร้างเยอะด้วย
ก็ต้องแบบ
เผลอๆเยอะกว่าในยุคที่สมเด็จโตมีชีวิตด้วย
ใช่
แต่ผมว่าช่วงนั้นก็ยังหาสมเด็จรอดครั้งได้อยู่นะปีหนึ่งฝ่ามานะเขาถึงถึงเล่นจากของสมเด็จโต
อ่านี่โอต้องเข้าใจก่อนว่ารอห้าเนี่ยใน สมเด็จโตมรณภาพหนึ่งห้า
อ่า
ในพระสมเด็จที่ด้านหลังเป็นพระบรมมฉายาลักษณ์รอห้า ไม่มีทางทันสมเด็จโต
อ่า
บางคนก็บอกทันสิก็ตอนนั้นน่ะ นะ รอห้าขึ้นครองราชย์แล้ว แต่ถามว่าท่านขึ้นครองราชย์อายุยี่สิบ
รอห้าขึ้นห้องละยี่สิบอ่ะ
อ่าแต่ดูรูป พระบรมฉายาลักษณ์อันนั้นคือ ห้าสิบ
เข้าใจพี่
นะฮะ ดังนั้นไม่มีทางที่ในยุคสมเด็จโต จะมีพระเครื่อง ที่ด้านหลังเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รอห้าตอนอายุห้าสิบไม่มีทางเป็นไปได้ ใช่ไหมครับ อ่าดังนั้นพระสมเด็จที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะรัชกาลที่ห้า ต้องเป็นพระที่อยู่ในยุค พระพุทธบาทปิลัน และในยุคพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ ซึ่งถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ตรงนี้ เราจะเห็นภาพเลยว่า สมเด็จสายวัง เห็นไหมมีลวดลาย เข้าใจง่าย เพราะในขณะที่สมเด็จ ที่เป็นช่าง ของทางวัด
อืม
ก็จะเป็นแค่รูปองค์พระไม่มีลวดลาย อ่ะเป็นองค์สมเด็จมีซุ้มครอบแก้ว ไม่มีลวดลายถ้ามีลวดลายแบบนี้ ก็คือพระสมเด็จสายวัง
ช่างเขามีศิลปะมากกว่าข้างนอกใช่ไหมแกะลายแกะอะไร
ถูก
ตอนนี้
เห็นไหมฮะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่น่าสนใจคือว่า รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านมีความนับถือพระเกจิเยอะเช่นพ่อปานคลองด่าน พ่อเงินบางคลาน
อืม
ปู่เอี่ยม วัดหนังปู่สุขปากของมะขามเท่า พ่อเงินบางคลาน ไม่ต้องแปลกใจเลย นะฮะ ที่ในการสร้างพระ ผงในรายสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย จะ มีพระเกจิอย่างปู่สุขมาร่วมเสก เผลอๆอ่ะพร้อมพิธีหลังค้อนนะโอสร้างพระผงไหม
พระผงน่าจะมีผมว่า
พระผม ลงเพราะอะไร
อ้าวสามว่าปลุกเสก วัดระฆังหลังค้อน
อ่า
เป็นเนื้อโลหะ
อ่า
เอาว่าปีนั้นมีสร้างพระผงไหม
มีไม่ราคาร่างขอเนื้อพุ่งก็มี
อ่ะแล้วสร้างสมเด็จไหม ก็เป็นไปได้
ใช่ราราคาร่างขอเนื้อพุ่งมี
ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเราคุยแบบ ให้นึกภาพย้อนอดีตไปด้วยกัน ก็พระพุทธโฆษาจารย์เจริญก็มีพระที่บอกบรรจุกูอัมพวาไง
อืม โอ้ใช่เข้าใจนะ
อ่ะแล้วแล้วพระพุทธโฆษาจารย์เจริญจะไม่สร้างสมเด็จได้ยังไง
ย้อน
แต่สมเด็จในยุค พระพุทธโฆษาจารย์เจริญในยุค นะรัชกาลที่ห้า ถูกเซียนตีเป็นพระเก๊ไง ตีเป็นเก๊เก่าไง
เข้าใจ
พระสมเด็จเนี่ยไม่ใช่เล่นไม่จบนะเล่นจบเข้าใจง่าย ถ้าเราเล่นตามหลักฐาน เราเล่นตามเรื่องราวของความจริง แต่สมเด็จที่ผ่านมาเล่นแบบไหน เป็นพระเซียนถึงแท้ เป็นพระชาวบ้านเก๊หมด
เล่นตามเขาว่า
เป็นพระเซียนจริงหลักล้าน
เล่นตามเขาว่า
เป็นพระชาวบ้าน เก๊หมด ขนาดเป็นพระ ที่เขารับมาจากวัดยังเก๊เลย ทุกวันนี้ยังนั่งตลกอยู่เลยนะเอางี้ เนี่ย เนื้อแบบเนี้ยเข้าใจง่ายไหม อืม เห็นไหมครับ เก่ากว่าไรกิ่งหนึ่งสี่ไหมโอเก่ากว่าเผาอกล่องไหม
เจ้าว่า เจ้าว่า
เก่ากว่าพระสดปากน้ำไหม ดูสิ เนี่ยพิมพ์อะไรไหมโอ พระศรีอานเนี่ย แต่ว่าระฆังมีรูปหล่อพระศรีอานนะ
พิมพ์สร้างหนอนนี่
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเลยนี่ไง เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย เออเมื่อกี้ ถามว่า แบบไหนเก่า นะ ลองเอานี้ไปส่องดู โอ
ครับ
อันเนี้ยนะพิมพ์เดียวกับวันนั้นเลยที่โน้ตที่โน้ตลงไปในไลฟ์อะ
อืม
สมเด็จแท้ๆนะ
โหเนื้อเนื้อเนื้อใกล้เคียงว่าอันนี้เลยอะมีเม็ดมวลสารด้วย
มีให้แขวนเยอะ แต่คนที่ขายไปเป็นล้านอะ ถ้าถ้าปล่อยให้สมเด็จมีเยอะ กลัวจะไม่กลัวราคาจะลงไง ก็แล้วแต่มุมมองแต่สำหรับมุมมองของเราเนี่ยเราต้องอนุรักษ์ พระ สายวรคัง
มียุคนี้มียุคผู้คำอมรินทร์ก็ทำอีกโอ้โหทำเยอะนะ
นะฮะจน เมื่อก่อนอ่ะเคยมีคนให้หนังสือพี่มาเล่มหนึ่งแชร์เชื่อป่ะพี่ไม่เคยเปิดอ่านเลย
นั่นคืออะไร
เนี่ยจนวันหนึ่งเนี่ย อาไอ้เจ้าโอเขาไปตลาด เขาไปรื้อมาให้พี่
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เราว่าเล่มนี้โอเคแล้วนะ นะครับอาโอหนังสือเดี๋ยวต้องไปซ่อมมาลูก
ตอนตอนผมไลฟ์สดอะผมเคยโชว์โชว์พี่ๆไป หนังสือเปิดให้ดูอะ
อ่า อ่ะนี่ หยิบให้ที นี่ครับเขารวบรวมหนังสือเล่มนี้ไว้อะ เป็นแฟ้มเลยนะ คุณดูองค์นี้ดิ เราเคยได้ด้วยนะ
นี่คือพระที่วัดระฆัง
นี่คือรวบรวมพระสมเด็จ ที่อยู่ในวัดระฆัง เห็นป่ะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ตรงพิมพ์นะ แต่เรารู้ว่ารากฐานเนี่ยคือช่างที่แกะพิมพ์สังกติใช่ไหม
อืมใช่
นี่ พระเหล่านี้ถูกตีเป็นพระเก๊หมด นะพระเหล่านี้ถูกตีเป็นพระเก๊หมด โดยเขาเขียนไว้เลยว่าด้านหลังเป็นพระอะไร
คือของแบบนี้มีอยู่จริงนะผมมันเคยได้หลวงปู่ภู วัดอินมา
ก็เขาว่าสมเด็จสร้าง
ได้บ้านเลย
สี่หมื่นแปดพันองค์ไอ้สี่
องค์เนี้ยมั่นใจเนี่ยก็แท้แต่
แต่เขาตีเก๊ปะล่ะ
เขาบอกว่าเนื้อได้แต่พิมพ์ยังไม่ได้ก็ดูนานนะดูนาน
อ่านเนื้อได้แต่พิมพ์ยังไม่ได้
ดูนานเลยเรียกลุมกันดูด้วยสร้างคนสี่คนแต่เขาสรุปให้ฟังว่า
อืม
เนื้อได้แต่พิมพ์ไม่ได้
ถูกนะ
แค้นเข้าไม่ค่อยแล้วแค้นเข้าไม่ค่อยได้อะไรสักอย่างแล้วก็ไม่ได้ซื้อ ก็ไม่ได้ขาย
ไอ้เรื่องพิมพ์เนี่ยนะนี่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 เมื่อวานเพิ่งจะเพิ่งจะแบ่งไปองค์หนึ่ง
อืม
องค์เดียวกับเมื่อวานไหม ได้ถ่ายรูปไว้ไหม
เดี๋ยวลองดูก่อน อาจจะลองถ่ายแหละ
ใช่องค์เดียวกับเมื่อวานไหม
อืม
ใช่ป่ะ นี่
เนื้อเหมือนกันเลย
ดูสิ
ตกใจ
ขนาดสมเด็จ ที่เขาบันทึก ไว้แบบนี้ เซียนพระอะไรแบบนี้หนังสือมันเก๊
เออมันมันมันก็มีเรื่องราว
คุณตลกไหม
นั่งของหนังสือที่มี
อะไรที่มีเอกสารยืนยันบอกแบบนี้เก๊ถ้าจะแท้ต้องแบบที่ พวกฉันพูด ซึ่งหนังสือเนี่ยมีมาก่อนคนพวกนี้จะมาเล่นพระอีก
อืม
เราอยู่ในยุคการเล่นพระที่ ต้องเชื่อ คนขายซึ่งคนขายมีผลประโยชน์แล้วคนขายไม่มีทางที่จะมีความรู้ นะ ลึกซึ้งเพราะส่วนมากคนขายไม่ได้เข้าวัด
เข้าใจพี่
เห็นไหมนี่
อันนี้เรื่องที่หนูชอบ
เนื้อเดียวกับผมชอบเนื้อนี้
อืม
พี่โอรู้เลยว่าพี่โอชอบแบบไหน
อ่าเพราะว่าจะบอกอย่างหนึ่งแชร์พี่ชอบพระที่เป็นเนื้อผง เพราะของเก๊มันจะเป็นปูนเขาไปเขียนตำราว่าทำจากปูนเพชรไง
ปูนเพชร
กับของเก๊เวลาปูนพลาสเตอร์มาทำไง ให้มีปูนไว้ก่อน เท่าที่ดูมาเนี่ย โหนี่โอนี่เนื้อนี่ไงเนื้อเน่าเห็นไหม
อืม
เนี่ยที่ตำราตำราเหมือนแชร์บอกอะเนื้อใช่แต่พิมพ์ไม่ตรงอะ
จริงอันนี้เรื่องจริงผมพา
แล้วผมถามว่าพระมีร้อยหกสิบกว่าพิมพ์ เนี่ย
ยิงสมเด็จอีกอย่าง
เนี่ยพิมพ์เนี้ยพิมพ์อย่างเงี้ยโน้ตเคยขายไปนะ
มันมีมากกว่านี้
พิมพ์นี้เลย
เฮ้ย
นะพี่โอ๊ตพวกพระเนื้อดินอะพวกพระพวกแล้วพวกพระกั่ว
แรงผมก็ยังมีอยู่เลยพิมพ์เนี้ย
นี่ฐานสำเภามีหน้ามีตานี่โอ
อืมเออมีหน้ามีตาด้วย
เห็นไหมฮะ ดังนั้นพระสมเด็จไม่ได้มีน้อย อ่า อ้าวแล้วอย่างนี้จะต้องซื้อองค์ไปล้านมาเลยเหรอพี่ เปล่า อันไหนที่เขาเล่นกันแพงก็ปล่อยไปดิ
เข้าใจ
อันไหนที่แท้ก็ถูกกระเต่ารุ่นแรกกระเต่ารุ่นสุดท้ายยังคนละราคาเลย
เอางี้วัดเอาเอาแบบที่ผมเจอกับตัวเลยเรื่องวัดเกตนอกพิมพ์นี้เรื่องจริง อันนี้แบบชัดเจนมากเลยนะ วัดเกตนอกพิมพ์เนี่ย
อ่ะคุณเอาง่ายๆเต่ารุ่นแรกกับเต่ารุ่นสุดท้ายยังคนละราคาเหรียญม่วงเงินรุ่นแรกกับเหรียญม่วงเงินรุ่นสุดท้ายยังคนละราคา เห็นไหมครับ แล้วพระที่ผมมาเปิดให้ดูเนี่ย เหมือนพระสมเด็จที่เราได้จากบ้านท่านชาญมาเลย
อืม
เหมือนสมเด็จที่เราได้จากบ้านตะชาวบ้านมาเลย
ท่านชาญนะพี่คือใคร
ท่านชาญก็ คนที่ทำสมเด็จอาหลังตามแผ่นดินไง ให้ท่านเผา
ในเนี้ยเขามีพิมพ์ที่เขาเล่นกันแพงๆด้วยกับพิมพ์ธรรมดาเขามีครบเลย
เนี่ยถ้าคุณดูนะเนื้อจะเหมือนที่
เอาแยก
องค์ก่อนๆที่เราเคยแบ่งไป แต่เราจะมองเข้าใจว่าเนี่ยคือเนื้อสูตรวัดระฆัง
เยอะนะเยอะหลายพิมพ์มาก
นะฮะ นี่ซึ่งในเนี้ยเขาด้านหลังเนี่ยอันนี้ด้านหน้านะ ส่วนด้านหลังอ่ะ
ใครเขียนว่า
เขาจะมีบันทึกเขียนไว้
ต้องตั้งแต่สร้างเลยตั้งแต่บล็อกเลยว่าใครทำมาไงไงเขาจะบอกเลย
อ่า
อ๋อ
หนังสือของเขาจะเป็นแบบโบราณหน่อย
โน้ตต้องต้องอันนี้ลงมาก่อนฟึบทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเปิดข้างหลังได้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม
เล่มนี้มีคนให้พี่มาเลย
ใช่ให้มานานแล้วด้วย เขาบอกว่าฝากคุณโอ๊ตสารต่อประมาณสักสามปีได้มั้ย
แล้วช่วงผมไลฟ์อ่ะ
ช่วงพี่โอไลท์
อืม
ใช่ แล้วเปิดยังไงล่ะคราวนี้
ต้องต้องไม่ใช่หนูต้องง้างกันอีกทางมาก่อน
ฮะ
อันนี้ผมทำให้ไม่ใช่หรอ
อ่ะ โอ้เดี๋ยวพานตารางหัก ซึ่งอ่ะมี คนเอามาให้ผมมาหลายปีแล้วแต่ผมอ่ะ ไม่ได้หยิบมาดู
อืม
จนวันเนี้ยไอ้เจ้าโอเนี่ยมันหยิบมาให้ผมดู ในวันที่ถ้าเราหยิบมาดูวันนั้นนะโอเราก็อาจจะไม่เข้าใจก็ได้
อืม
เพราะเราไม่ได้เห็นพระสมเด็จเยอะขนาดนี้แชร์
เข้าใจพี่
แต่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีโอกาสเห็นพระสมเด็จเยอะมาก
แต่ผมอะเรื่องเรื่องพิมพ์เงี้ยไข่ไปตอนนั้นบานหมด เยอะเหมือนกันแหละตอนที่อยู่ตลาดอะ
นะครับนุ่นนุ่นให้ให้เขาดูเลย นี่
หลุดแล้วแหละ
นี่ก็มีสมเด็จลงรัก
เออแล้วนี่นี่ประวัติเขาเขียนอยู่นี่หน้าพวกเนี้ยคือที่เขียน
อ่าเขาก็จะเขียนว่า
คือผู้คำนะ
นะครับ สมเด็จโตตามบันทึกหลวงปู่คำ
หลวงปู่คำ
นี่
อืม
ปู่คำอมรินทร์ก็ที่มีรูปถ่ายคู่กับสมเด็จโตไง
แต่แต่จะมีรูปรูปถ่ายที่นั่งสามองค์ด้วยคือผู้คำแล้วก็อีกฝั่งก็คือโต ตรงนี้ก็มี
อ่า ดังนั้นน่ะผมจึงอยากจะบอกเพื่อนว่าพระสมเด็จที่มีอยู่ในตำราเหล่านี้เป็นสมเด็จแท้ทั้งหมด เห็นป่ะแต่เราเลือกเชื่อกลุ่มเซียนที่บอกสมเด็จมีแค่ห้าพิมพ์สิบสามพิมพ์ นะฮะซึ่งพอเราอ่านเรื่องราว ในเนี้ยแล้วเราเข้าใจได้
เขาบอกชาวบ้านแกะบล็อกพิมพ์มาถวายเราจะโตเยอะมาก
นะฮะซึ่งปู่คำมาได้บอกว่าพระสมเด็จโตมีมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์ นี่ไงดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองใครเจดีใครรอบโบสถ์ป้องกันอะไรตะไคร่ใบเสมาก็ตรงตำรากับที่พระผงของเกจิสมัยนี้ก็มาทำ นะฮะนี่ไงเขาเขาก็เขียนว่าปู่คำ นะฮะได้เล่าว่าผงของท่านมีหลายอย่างเนี่ยผงปัทมังผงมหาราชผงติงสิงเหผงยี่เจผงพุทธคุณ เห็นไหมมีส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งถามว่าทำไมเวลาเราอ่านแล้วเราจึงเชื่อแชร์เพราะว่าพระเกจิสมัยนี้จะสร้างพระก็ใช้มวลสารเดียวแบบนี้ เพราะเป็นของที่เป็นมงคล
ใช่พี่
เห็นไหม เออ
ในเรื่องแม่พิมพ์แม่พิมพ์นั่นแหละครับ
ใช่ เรื่องแม่พิมพ์ก็ได้เขียนว่ามีคนเอามาถวายมากมายหลายพิมพ์ อ่ะก็ คงจะมีโอกาสได้อ่านกัน
นี่ ดูหน้าที่เป็นรูปดิจะมีหน้ารูปอยู่ไหมที่เป็นรูปตุ๊กตา
ใช่ใช่พอแล้ว
อะไรมา
อ่านี่ก็เล่าให้ฟังว่า ทุกอย่างอ่ะผมเชื่อว่าเป็นเวลาอันสมควรนะถ้าเมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะโอ
อ่า
โน้ตอ่านเล่มนี้โน้ตอาจจะไม่เชื่อก็ได้ นะเพราะเราไม่ได้มีโอกาสเห็นพระสมเด็จ เยอะนะปัจจุบันเนี่ยสามสี่ปีหลังเนี่ย ผมอะได้มีโอกาสทำความเข้าใจกับพระสมเด็จมากกว่าผมเอาว่ามากกว่า สองพัน องค์
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย